สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องเป็ดเขียวนะครับ ซึ่งในแม่น้ำแห่งหนึ่งนะครับ มีเป็ดตัวหนึ่งนะ เป็นเป็ดสีเขียวครับ ซึ่งเป็นเป็ดที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นเป็ดตัวเดียวในแม่น้ำนั้นนะครับ ที่เป็นสีเขียว ตัวอื่นนี่แบบเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ ทุกตัว มีแค่มันตัวเดียวนะครับ ที่เป็นเป็ดสีเขียว ซึ่งเวลามันอยู่ในฝูงครับเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอยู่นะครับ ทำให้เพื่อนมันงงว่าไอ้นี่เพื่อนมันหรือเปล่านะครับ เป็นเป็ดปลอมตัวมาหรือเปล่า ทำไมมันถึงเป็นเป็ดเขียวนะครับ ซึ่งก็มีอยู่มาวันหนึ่งครับ เป็นเหตุการณ์ที่แบบฝนตกหนักนะครับ ทำให้เกิดการน้ำหลากน้ำท่วมน้ำอะไรสักหนึ่งอย่างนะครับ ทำให้น้ำมันล้นขึ้นไปบนฝั่ง ทำให้เป็ดสีเขียวของเราครับว่ายเพลินครับ จนว่ายไปถึงอีกแม่น้ำฝั่งหนึ่ง และมันเป็นจังหวะเดียวกับที่ฝนหยุดตกและน้ำเริ่มแห้ง ทำให้ดินมันกลับมา และทำให้เป็ดไม่สามารถว่ายน้ำกลับมาได้นะครับ เป็ดก็ไปติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งหลังจากที่ไปติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับเนี่ย เป็ดก็ได้ไปเจอกับเพื่อนของมันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนจากฝั่งนี้นะ เป็นญาติห่างๆนะครับ เป็นเป็ดสีเขียวเหมือนกันนะครับ เจอกับเป็ดสีเขียวด้วยกันเลย โหทำให้เป็ดสีเขียวตัวนี้มหัศจรรย์มากนะครับ ว่ามันไม่ใช่เป็ดสีเขียวตัวเดียว แต่ว่ามีเป็ดสีเขียวเหมือนมันอีก แต่ว่าไม่ได้เจอแค่ตัวเดียวครับ เจอหลายตัวเลย โอ้โหแบบอยู่มันแบบโอ้โหยั้วเยี้ยเต็มไปหมดนะครับ และมันก็ไปสังเกตเห็นเป็ดสีแดงครับหนึ่งตัว เพียงตัวเดียวนะครับ ซึ่ง เอ๊ะทำไมมีเป็ดสีแดงหนึ่งตัว แล้วเราก็เป็นเป็ดสีเขียวหนึ่งตัวจากฝั่งที่มีเป็ดสีแดง ความสงสัยเกิดขึ้นในใจเป็ดสีเขียวนะครับทำให้เป็ดสีเขียวเข้าไปหาเป็ดสีแดง แล้วถามคำถามที่น่ามหัศจรรย์เป็นหนึ่งคำถามว่าทำไมนายถึงเป็นเป็ดสีแดง เป็ดสีแดงตอบมาว่า เพราะฉันไม่ใช่เป็ดสีเขียวคำตอบนั้นทำให้เป็ดสีเขียว นึกขึ้นได้ทันทีว่า เป็ดสีเขียวกับเป็ดสีแดงก็เป็นเป็ดเหมือนกัน แค่คนละสี จากนั้นเป็ดสีเขียวก็เลยเดิน ข้ามแม่น้ำไปบนบกที่น้ำเพิ่งแห้ง และลงไปในแม่น้ำของเดิม ตามเดิม จบแล้วครับ